สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กินเที่ยวสไตล์บีบอยครับ อี พี นี้ครับ ก็จะพาไป ขี่รถเที่ยวซิ่งครับ สนุกสนานชมวิวครับ พร้อมกับเจ้าเด็กดื้อนำโชคครับ พากันไปขี่รถเที่ยวสนุกสนานครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปชมบรรยากาศ ขี่รถซิ่งสนุกสนานเลยครับ
อาบี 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 อาบี
ครับได้เวลาเจ้าตัวเล็กจะไปโรงเรียนแล้วครับ พาไปส่งเจ้าตัวเล็กกันเลยครับ พาไปส่งไปโรงเรียนครับ ไปช้าเดี๋ยวไม่ทันครับ มุ่งหน้าตรงไปเลยครับ
ซื้อเลยบ่เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
ครับซิ่งไปซิ่งมาก็ มาถึงโรงเรียนแล้วครับ พาเจ้าตัวเล็ก
เอาเร็วๆลูก
ไปส่งโรงเรียนครับ
เพื่อน
ครับ ถึงเพื่อนก็ทักทายกันหน่อยครับ ถึงโรงเรียนพาไปส่งถึงห้องเรียนเลยครับ
เร็ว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 ถอดรองเท้าเร็วถอดรองเท้า
เจ้าเด็กดื้อตัวน้อยครับ นี่ครับดีใจครับมาถึงโรงเรียน
เออเซ็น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  เอาเอา เอาบอยไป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 เซ็นชื่อดิชื่อดิจิราวัฒน์แสนโคตรอะคุณอามาส่ง เออเซ็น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  เอาเอา เอาบอยไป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 เซ็นชื่อดิชื่อดิจิราวัฒน์แสนโคตรอะคุณอามาส่ง
ครับ มาดูเด็กๆเข้าแถวเคารพธงชาติครับ ครับ ตั้งแถวอย่างสวยงามเลยครับ นะครับ เจ้าตัวเล็กก็เข้ากับเขาด้วยครับ
น้องหมี น้องปอภาษาเดิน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 ดีอ่ะ
แม่ดีมากเลย
ไม่ใช่วันที่สิบเอ็ดนี่ค่ะคุณแม่
เดินดิเดินอะไรที่ต้องฟังอยู่ว่าว่าไม่สายไปเดิน เดินเลย แม่สวย
แม่แม่กลัวว่าแม่เดินมันไม่กลัว
มาดูอนุบาลนี่มา เออ ให้กระดุกกระดิกเลย
ตัวนี้ผมได้สั่งแล้ว แล้วเมื่อวานไปสั่งที่นี่นะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ